ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
นะครับรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ผู้แทนผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรรือเสาะ แล้วก็ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 46 และที่ขาดไม่ได้คือพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่มาร่วมอยู่ที่นี้ในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะนะครับวันนี้ผมพลโทศานติ ศกุนตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 นะครับวันนี้ได้มาเยี่ยม นะครับโดยเฉพาะ พระ นะครับที่เกิดเหตุการณ์เมื่อ 4-5 วันก่อนที่ผ่านมานะครับซึ่ง วันนี้มาให้กำลังใจนะครับซึ่งเป็นอยู่ในพื้นที่ที่ผมต้องรับผิดชอบ นะครับเป็นสิ่งที่ผมต้องมาให้กำลังใจ พระแล้วก็วัดแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยผู้มุสลิมที่อยู่ในพื้นที่อำเภอรือเสาะนี้ นะครับซึ่งเหตุการณ์ผมนำเรียนเลยว่าผมไม่อยากให้มันเกิด นะครับแต่เมื่อเกิดแล้ว เราต้องช่วยกันแก้ไขซึ่งตรงนี้ผมก็ได้คุยกับหน่วยหลายๆส่วนนะครับจะทำอย่างไร จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน วัดพระครู ในพื้นที่อำเภอรือเสาะให้ดีที่สุด นะครับนั้นผมก็ได้ประสานงานกับทางหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส นะครับกรมทหารพรานที่ 46 ในวันนี้ นะครับมาเยี่ยมมาเยี่ยมผมไปเยี่ยมมาตั้งแต่ลูกน้องพื้นที่เราจะมาถึงที่นี่ นะครับก็มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับทั้งแต่ผู้มุสลิมที่อยู่พื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมในนามแม่ทัพภาคที่ 4นะครับผมจะดูแล ความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินทุกพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบ นะครับสิ่งไหนที่เกิดขึ้นต้องแก้ไข นะครับและวันนี้มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ไม่ต้องกังวลว่า ทหารจะออกนอกพื้นที่ไม่ต้องกังวลเจ้าที่จะออกนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตาม นะครับผมมั่นใจว่าทีมงานของผมยังอยู่ นะครับเพราะว่าการที่จะทำอะไรให้ทหารออกนอกพื้นที่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราดูแลจังหวัดชายแดนภาคใต้มา 19 ปี นะครับเหตุการณ์ก็ยังไม่สงบเพียงแต่เบาบางลงไป นะครับเบากว่าเมื่อก่อนเยอะการก่อเหตุรุนแรงน้อยลงความสูญเสียน้อยลงแต่ยังมีการก่อกวน อยู่ตลอดเวลากับกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ ไม่หวังจะให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดความสงบสุข นะครับเพราะนั้นผมยืนยันว่า เราต้องมีเหตุผลที่ทำไมเราต้องคงทหารไว้ ที่ทำไมเราต้องคง กฎหมายต่างๆไว้ ทั้งนี้นั้นเราก็จะนำเรื่องนี้ไปชี้แจงที่ผมนำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าผมเตรียมข้อมูลแล้ว นะครับเมื่อรัฐบาลตั้งจะเป็นรัฐบาลใครก็ตาม เราต้องชี้แจงให้กับรัฐบาลได้รับทราบ ว่าเรามาที่นี่ทำอะไร นะครับเราชี้แจงด้วยเหตุผลความเป็นจริง นะส่วนการปฏิบัติจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็รอฟัง นะครับแต่ผมยืนยันว่าพวกผม กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ทหารตำรวจฝ่ายปกครองจะไม่ทิ้ง นะครับยืนยันว่าจะดูแลความเป็นอยู่ นะครับอาจจะเป็นในรูปแบบใหม่ นะตามที่รัฐบาลได้ตั้งหรือรูปแบบไหนก็ตาม เราพร้อมที่จะปฏิบัติ ทำอย่างไรก็ได้ที่ให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ไทยพุทธมุสลิมทุกศาสนา อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่อย่างแบบสังคมพาหุวัฒนธรรมที่เราเคยอยู่อย่างปัจจุบันนี้ และเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้น นะครับนั่นก็ มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนหรือพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมให้กำลังใจผมก็จะช่วยเหลือเต็มที่และที่ได้บอกผู้การกรมทหารที่46แล้วว่าตอนนี้ในการเดินทางของพระลำบากเพราะเนื่องจากรถตู้ได้ถูกระเบิดไปนะครับต้องทางนายอำเภอก็จะทำการเยียวยาแล้วก็ซ่อมต้องใช้เวลา ผมก็ให้ทางผู้การกรมทหารที่46นั้นอำนวยความสะดวกในเรื่องของยานพาหนะรับส่งพระภิกษุที่จะต้องออกไปปฏิบัติศาสนกิจ นะครับตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนกว่าจะ ได้ยานพาหนะกลับมานะครับในช่วงนี้นะครับก็อาจจะต้องรบกวนทางหน่วยทหารนะครับพี่น้องประชาชนอาจจะต้องมา ดูแลพระสงฆ์ในเรื่องของข้าวปลาอาหารสักช่วงระยะหนึ่งและจนกว่า พระภิกษุจะพร้อมที่จะออกบิณฑบาตไป รับบิณฑบาตจากพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งผมไม่ได้ห้ามนะแต่ผมก็อยากให้ ทำให้ทุกส่วนได้มีกำลังใจ แล้วก็จะเดินต่อสู้กันไปต่อไป นะครับเพราะนั้นทางพระภิกษุพระเจ้าก็พร้อมจะออกไปบิณฑบาตเพื่อรับบาตรรับบิณฑบาตจากพี่น้องประชาชนเมื่อไหร่ก็ขอให้บอกเราพร้อมที่จะดูแล นะครับและจะมีเจ้าที่สันติสุขที่อยู่ที่นี่ จะมีกรมทหารที่46นี้มีรปภ.มีโรงพัก ภูธรที่อยู่ที่นี่ นะครับจะคอยดูแลนะครับเพราะนั้น อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยว่าถ้าพบเห็นสิ่งผิดปกติอะไรก็ตาม ขอแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทราบ แจ้งผู้การแจ้งนายอำเภอ นะครับแจ้งนายกแจ้งไปได้นะครับสิ่งผิดปกติแล้วผมจะเข้ามาดูแล ทั้งนี้นะงบกำลังของเราที่มีในพื้นที่นั้นมีอยู่อย่างจำกัด นะครับบางครั้งอาจจะไม่ทั่วถึงบางครั้งอาจจะต้อง นะครับใช้ สายตาของพี่น้องประชาชน ช่วย สอดส่องช่วยกันป้องกันเหตุว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธมุสลิมเองก็ตามเราไปช่วยรัฐได้ช่วยได้คือโดยการแจ้งเตือนข่าวสาร แจ้งเตือนถ้าไม่สบายใจ กลัว แจ้งทางรัฐทางโทรศัพท์มาไม่ต้องมาด้วยตนเอง นะครับทางหน่วยทหารตำรวจฝ่ายปกครองพร้อมที่จะยินดีช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทุกศาสนาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคน นะครับวันนี้ผมก็มาให้กำลังใจพระภิกษุมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทั้งไทยพุทธมุสลิมที่อยู่ในที่นี้ เราสู้กันครับนะครับผม ไม่ได้สู้คนเดียวเรามีพี่น้องประชาชนทุกคน ช่วยกัน สู้ในคนกลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่งที่ไม่ต้องการให้ประเทศชาติมีความสุขนั้น ให้ออกไปจากนอกประเทศให้ได้ นะครับนั่นก็ฝากทุกส่วนไว้นะครับ มีใครจะถามอะไรผมไหมครับ นะครับแล้วก็ มาให้กำลังใจ นะครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ ยังมีเราทุกท่านพี่น้องประชาชนจะมีที่ยืนอยู่หน้านี้เคียงข้างตลอดเวลา นะครับเจ้าที่รัฐข้างในยืนอยู่ข้างหลังผมนี้ยืนที่นี่ผมนี้คือเจ้าที่รัฐเราจะช่วยกัน นะครับ เชิญครับ
ผมขออนุญาตครับผมก็เป็นบก.ปลายด้ามฝานชายแดนใต้เป็นนักข่าวอยู่ในพื้นที่และก็เป็นสรสารด้วย ในกรณี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์3 ครั้งด้วยกันท่านมีมาตรการยังไงที่จะให้ความปลอดภัยพระสงฆ์และประชาชน ทุกพื้นที่ที่เข้าออกในการบิณฑบาตครับ
ครับ ผมบอกแล้วว่าผมให้ความสำคัญกับผู้นำศาสนาทุกหลักทุกศาสนาไม่ว่าไทยพุทธต้นมานะครับซึ่งตรงนี้ ผมต้องการที่จะให้พวกเรานั้น ไม่ตอบรับกับผู้ที่ทำร้ายศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามผมให้ความสำคัญทุกศาสนานะโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องออกไปภารกิจนะครับผมเน้นย้ำกำลังพล ให้ดูแลให้ดีนะครับข้อบกพร่องในเหตุที่เกิดเหตุเมื่อ 4-5 วันก่อนจะต้องแก้ไขผมจะนำไปแก้ไขนะครับซึ่ง ประมาณ2 ปีกว่าในคู่นี้ที่ไม่เกิดเหตุกับผู้นำศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือโต๊ะอิหม่ามหรือตามมัสยิดต่างๆนะครับพอมันเกิดแล้วผม ต้องขอรับไว้เพื่อจะมาแก้ไขก็จะบอกว่าจะดูแลให้มากกว่านี้นะครับผมรับปากกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอรือเสาะทั้งหมดนะครับทั้งไทยพุทธ วัดพระสงฆ์ พี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามโต๊ะอิหม่ามจะดูแลจะเพิ่มความป้องกันมากกว่านี้นะครับเพราะนั้นสิ่งไหนที่พี่น้องประชาชนต้องการอยากให้ช่วยดูแลเพิ่มขึ้นก็ขอให้บอกนะครับเพราะบางครั้ง เรามองในจุดที่จุดใหญ่เราไม่มองในจุดเล็กหรืออาจจะมองข้ามจุดเล็กไปเพราะฉะนั้นเราก็กลับมามองอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะนั้นกราบนมัสการท่านพระภิกษุสงฆ์นะครับว่าขอให้สบายใจนะครับจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมจะพยายามทำทุกอย่างที่จะดูแลวัดดูแลพระสงฆ์ดูแลมัสยิดดูแลพระอิหม่ามอย่างดีรวมถึงศาสนาอื่นด้วยนะครับเพราะทุกคนคือคนไทยทุกคนอยู่ในผืนแผ่นดินไทยประเทศไทยนี่คือพื้นที่ด้านขวานี่คือพื้นที่ของประเทศไทยไม่สามารถแบ่งแยกดินแดนได้ นะครับนั่นนี่คือสิ่งที่เราต้องหวงแหน นะครับขอตอบคำถามนะครับขอรับไปข้อบกพร่องของผมนะครับผมจะได้ชี้แจงให้กับเราว่าข้อบกพร่องตรงไหนผมยอมรับผิดรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจะแก้ไขให้ดีที่สุดนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับมีใครถามอะไรไหมครับ พี่น้องประชาชน ในพื้นที่นะครับถือว่าเยอะนะครับวันนี้ผมมาผมไปหลายที่พี่น้องประชาชนไทยพุทธมีไม่มากนะครับในพื้นที่ของนราธิวาสแต่วันนี้ถือว่าเยอะถือว่ารวมตัวกันดีนะครับเนื่องจากว่ามีผู้นำที่เข้มแข็งนะมีท่านนายอำเภอถึงแม้ท่านนายอำเภอจะนับถือศาสนาอิสลามแต่ท่านดูแลภาพรวมทั้งหมดนะครับมีนายกนะครับมีหน่วยทหารต่างๆตำรวจเราช่วยดูแลนะครับขอให้แจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าวนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับก็คงมีแค่นี้เดี๋ยวจะให้พระภิกษุสงฆ์ได้ฉันอาหารเพลนะครับจะไม่เสียเวลานะครับ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาต
เดี๋ยว นะครับก็ขอ